เป็นไง
โอ้ย เจ็บจ้ะแม่
เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนสิสมุนไพรนี่จะช่วยให้ลูกหายเร็วขึ้นนะ
แม่จ๋าเพราะฉันเป็นตัวประหลาดอย่างที่เขาว่าใช่ไหมเขาถึงได้ทำกับเราแบบนี้
ไม่ใช่หรอกลูกแต่เพราะเด็กพวกนั้นตัดสินลูกแค่ภายนอกโดยไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้ต่างหาก ดูอย่างสมุนไพรพวกนี้สิมันก็แค่ต้นไม้ธรรมดาแต่ถ้าลูกรู้จักมันอย่างลึกซึ้งมันก็จะให้ประโยชน์อย่างมหาศาลเหมือนความดีที่ต้องมองให้ลึกซึ้งถึงจิตใจไม่ใช่แค่ภายนอกไงลูกจำไว้นะจ๊ะ
แล้วฉันต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ละจ๊ะแม่
อดทนหน่อยนะแสนปม แม่จะพยายามหาสมุนไพรที่ดีที่สุดมารักษาลูกของแม่เอง
ขายเนื้อหมาเพิ่งเชือดเมื่อกี้เนี่ย
ผักสดๆจะผักสด
ปลาจะปลา
ผักสด
ปลาจากแม่น้ำปลาลากออกมาจ้ะปลาจ้ะปลา ยายซื้อไม่ยาย
ขาย
ปลา
กระหล่ำปีนี่ขายยังไงอะฮะว่าไง
คือ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวแม่ทำอะไรนะฮะ
ข้าคงซักผ้าอยู่ละมั้งที่มาทำอะไรอะ ซื้อผักกันสิ
จ๋าจะซื้อผักทำไมไม่ซื้อเจ้าอื่นไม่รู้ได้ไงแต่อิ่มเนี่ยเป็นพ่อไอเด็กคังคก
ตาเถนนี่แกเป็นพวกไอ้แสนปมมาแล้วเนี่ยงั้นผักพวกเนี่ยข้าไม่เอาแล้ว
เอาป้าฉันเป็นพ่อแสนปมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผักที่ฉันขายแล้ว
ก็ฉันกลัวว่าผักของแกน่ะจะไม่สะอาดเหมือนลูกแกน่ะสิ
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยแล้วเตะคนแก่สักทีแล้ววะ เฮ้ยโอ้ย
เข้ามา
โดนสู้
ตาอิม
โอ้ยเบาหน่อยสิแม่หน้าคนน่ะไม่ใช่ถนนคอนกรีตเธอได้บดเอาบดเอาอย่างนี้
ก็แล้วใครจะให้พ่อไปทะเลาะกับเขาล่ะ
เฮ้ยก็อย่างนั้นนะสิว่าลูกเราสกปรกจะให้ฉันทนไหวได้ยังไง
แต่ถ้าเราไม่อดทนเราก็จะไม่มีเงินนะพ่อ
แต่จะว่าไปตั้งแต่ชาวบ้านเขารู้ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้พ่อก็ค้าขายไม่ดีทำอะไรก็มีแต่คนรังเกียจ ทำไมลูกเราเกิดมาไม่เป็นปกติเหมือนกับลูกคนอื่นเขานะ
เบาๆสิพ่อเดี๋ยวลูกตื่นมาได้ยินเข้า
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยช่วงนี้เข้าหน้าร้อนโปรดระวังโรคระบาดช่วยกันรักษาความสะอาดกำจัดพาหะนำโรคกันด้วยไม่งั้นจะสวยกันทั้งหมู่บ้านเจ้าข้าเอ้ยกระจองงองกระจองงองเจ้าข้า
ตายแล้วงั้นฉันรีบไปทำความสะอาดบ้านดีกว่าจะได้ไม่มีพาหะนำเชื้อโรค
อ้าวเฮ้ยนั่น แย่แล้วทุกคนดูนี่ดิอยู่ดีๆไอ้โต้งของฉันก็ตายขึ้นมา
ตายแล้ว
ทั้งที่ฉันพามันไปฉีดยาแล้วก็ทำความสะอาดกรงทุกวันฉันว่าหมู่บ้านของเราจะต้องมีเชื้อโรคอย่างที่ทางการว่าแน่ๆเลยนั่นเนี่ย
ตายแล้ว
ไข้หวัดไก่
ไงดีเลยเนี่ย
เราก็ต้องช่วยกันกำจัดตัวเชื้อโรคแล้วอะสิ
หาได้ไหมเนี่ยโอ้ย
แม่ช้าโอ้ยช้าอยู่ได้เดี๋ยวเองเนี่ยรีบจับปลาเร็วก็สิอย่างนี้ก็จะได้มีปลาไปฝากแม่ค่ะแกงส้ม ได้ยังอ่ะ จับได้แล้ว เจ๋งเจ๋ง บ้าเหรอปลาพวกนี้มันตายแล้วกินเข้าไปติดโรคมาจะทำยังไงอ่ะฮะ
เฮ้ยว่าแต่ทำไมปลามันตายเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ถามงือปลามันอยู่ในน้ำมันก็จมน้ำตายอะดิ
ปลาบ้าป้าจะจมน้ำตายอ่ะโอ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บ
หรือว่า เอ๊ะแมงนะเนี่ย
แสบตัว
นั่นไง
ดีไงต้นเหตุของปลาตาย ช่วยด้วย ตายแล้วเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับลุงผู้ใหญ่มันฉีดปลาตายไอ้แสนปมตัวเชื้อโรคอ่ะต้นเหตุของปลาตายอ่ะผู้ใหญ่
ใครจะไอ้เปียกหลานฉันน่ะมันไม่เคยโกหกคือปล่อยมันไว้นอกจากปลาแล้วที่จะตายต่อไปเป็นพวกเราแน่ๆจับมันเลยนะจ๊ะผู้ใหญ่จับมันเลยเชื่อฉันสินะจับมันให้ได้นะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้
โรคแพร่ระบาด
ไอ้อิม เปิดประตู เปิดประตูเดี๋ยวนี้ แล้วก็ส่งไอ้แสนปมมาซะหมู่บ้านของเราไม่ต้องการตัวเชื้อโรคอยู่ที่นี่อย่าให้ข้าต้องใช้กำลังกับเองนะเปิดประตูเดี๋ยวนี้แล้วส่งไอ้แสนปมมาได้ยินหรือเปล่าข้าพูดตั้งนานแล้วไม่หือไม่หือเลยนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนตัวเชื้อโรคอยู่ไหนหรอ
คือแสนปมแสนปมลูกของเราไม่อยู่แล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋าฉันสัญญาว่าวันหนึ่งฉันจะกลับมารักษาตัวด้วยนะจ๊ะพ่อแม่
เพราะความกตัญญูที่ไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องเดือดร้อนแสนปมจึงต้องหนีออกจากบ้านมาเพียงลำพังเรื่องราวของแสนปมจะเป็นยังไงต่อไปคุณหนูๆเอาใจช่วยแสนปมกันในตอนหน้านะครับ